สวัสดีครับ <coughs> ตอนนี้ ผมจะได้ ทำเป็นกระท่อมโมเดิร์น ให้ พ่อให้แม่ได้พักพาอาศัยที่อยู่หน้าบ้านของแม่นะฮะ ให้ได้พักอาศัยอยู่ช่วงฤดูร้อน แต่บ้านก็ มีบ้านหลังใหญ่อยู่แต่ว่า ข้างในก็มีคนอยู่แต่มีอยู่ตรงหน้าบ้านตรงโน้น ก็แม่พักพาอาศัยอยู่ นอนอยู่พ่อแม่ กินข้าวอยู่ แกก็นอนติดเตียงมาหลายเดือนแล้ว ก็ ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วกินข้าวเองได้ ได้ดูแลแม่จน ฟื้นตัวได้ ตอนนี้ก็จะทำ เรือนแพ ให้แม่ได้พักอาศัยช่วงฤดูร้อนเพราะว่าตรงนี้มันต่ำแล้ว มันร้อนอะ สิ่งล้างจานนี่ ก็ทำให้พ่อแม่แบบไม่ได้คิดตังอะไรเลย คือซ่อมแซมบ้านแม่ให้อยู่แบบสบายแล้วก็ได้สะดวกสบายนะ ตอนนี้ก็ปิดหน้าปิดตามไว้หมดแล้วต้องขออภัยด้วยนะ ว่าจะเชื่อม เหล็กไว้เทปูนอะ เหล็กไว้เทปูน แล้วก็ถ้าทำเสร็จอีกทีก็จะถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีนะฮะ จากหนุ่มสุรินทร์ ใจนักสู้ ชีวิตจอมพลังเหนือฟ้าคือ ช่อง YouTube ของผมเองนะฮะ นี่ก็จะได้ตั้งกล้องวิดีโอทำงานแล้วนะ
เกียงไอ้นนท์เกียงเนี่ยเนาะ วินวัวแต่ว่าเกียงเนี่ยวะ วินวัวสลับเทวะ โอ้อันนั้นเลย เชื่อมขนาดนี้แน่ วัวบนเรือจ้างวัวเกิดวัวเชื่อมมือได้วัวเกิด โอ้
อันนี้ทำ เป็นกระท่อมโมเดิร์น เทปูนแล้วก็ปลูกกระเบื้องด้วยจะได้นอนสบายๆเย็นๆ ต้นไม้นี่คือไม่ได้ตัดให้มันเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาใบก็ให้มันทำเป็นเหมือนร่มอยู่เหมือนใน ติดฝ้าด่านนะติด เนี่ยจะได้เย็นๆไง ให้มันขยายออกมามันโผล่ขึ้นข้างบนไม่ได้มันติดสังกะสีเลยใช่ไหม มันก็จะขยายเต็มนี่แหละ
สวยแล้วทำอย่างนี้แหละถูกต้องแล้ว
เออ
แต่ตัวนี้มันจะ ไม่ตัวนี้ฉาบแล้วป่ะ
ยัง
นั่นแหละ
เดี๋ยวค่อยตกแต่งไอ้เสาอะ
ติงไม่ยากหรอกตัวนั้นอ่ะ
เสาเอาไว้ทำที่หลัง ไม่ยากหรอกพวกนี้
แต่ มัน ชดไหมนี่
ไม่ชอบโอ้โหจะชดได้ไงอ่ะ
เวลาเชื่อมมันกลัวมันจะชดไง้
โอ ไม่เชื่อเออไม่ชอบ
เราไม่เคยจับของเชื่อม ไอ้ตัวของเชื่อมเราจับไปทำเชื่อมมันเป็นเชื่อมแบบไหนเชื่อมนี่เราจะซื้อมาสักอันหนึ่งเหมือนกันเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะทำให้ดู ไม่ยากหรอก
นั่นเปิดได้ป่ะเนี่ย
นี่แหละ
ไอ้เครื่องเชื่อมมันมีกี่อันวะ บางคนเขาว่าบาง
โอ้มีเยอะแยะเราไปเลือกเอาเลยในห้างน่ะมีเยอะแยะ
คน ไม่บางคนมันก็จับตรงนี้มันชดเขาว่างั้น
ไม่ชอบจะชอบได้ไง ถ้ามือเราเปียก ห้ามไปจับเนี่ยหัวแล้วห้ามให้ไปโดนน้ำห้ามไปตกในน้ำถ้าตกในน้ำนี่เพราะว่ามันมีสายดินใช่ไหม
ไป
สายกาวนี่เขาเรียกว่าสายดินเนี่ยแล้วตกลงไปปุ๊บเนี่ยเราช็อตเลยนะอยู่นี่ช็อตเลยนะเนี่ย
เออนั่นแหละ
ให้ระมัดระวังตัวนี้
ตัวหัวนี่ลงไปลงน้ำหมดเลย
นั่นแหละ
อันนี้จับได้ใช่ไหมนี่
จับได้
ไม่กู เราไม่เคยทำ ถ้าทำไปแล้วมันจะดูดเราโก
โอ้ไม่ดูดไม่ดูดไม่ดูด
หกเราอีก
ไม่ดูดว่าถ้างั้นช่างเชื่อมมันก็ตายหมดเลย
ไอ้ตัวนี้จับไม่ได้ไหมนี่ จับไม่ได้บ่
จับได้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 
เดี๋ยวจับลองจับดู
จับดูเลย
โกหกกูเลย
เออ
มันโกหกกูแล้วกูดูดมึงแล้วนี่
โอ้ยจะโกหกไปทำไม
<laughs> อยากจะซื้อเลยมันทำไม่เป็นไอ้ตัวไอ้เครื่องนี้นี่มันเป็นยังไงนี่
เออ ถ้าเกิดซื้อมาเดี๋ยวผมจะสอน
นะ ชด ชาร์จได้ยังนี่
ฮะ
ไม่ทำไม
แต้มดูดิแต้มดูดิชอบแบบไอ้นั้นเลยแหละแล้วก็ติดแล้วไป
ไม่มันไม่ติดเราจะแต้มดูเฉยๆต้องกดด้วยบ่ เวลาชด
ไม่ต้องกดไม่ต้องกด
ไม่ต้องกดแตะเลยเหรอ
อ่า
มันกดแสบตา
อืม
แสดงว่าไฟไม่เต็ม ไฟไม่ติดแล้ว
เออทำให้ดู
คือมันติดแล้วแต่แล้ว
จะทำอย่างนั้นมันไม่ได้
เราต้องกดด้วยบ่
ไม่ต้องกดจะกดทำไม
ต้องกดแรงๆบ่
อ่ะ
ใช้แรงๆแล้วเราทำทำไมมันไม่ติดอ่ะ
ไม่ต้องแรงมาก มันขึ้นอยู่กับเราเป็นไม่เป็นไม่เป็นไง อ่าอ่าเห็นไหม
ไอ้ทำไมมึงไม่เสียตาวะให้เขา
โอ้ก็แว่นเนาะ
ไหนใส่โอ้เว้นว่าเอาเว้นตามมาใส่นี่ดูเดี๋ยวจะลองดูสักมันจะเต็ดหนึ่งมันจะติดไหม
ใช่
เราทำแค่ไม่ถึง1 นาทีนะลองดูหน่อยพอก่อน
เดี๋ยว
ไม่เยอะถ้าทำเป็นเราจะ ไอ้ตัวชุดนี้เราเจ็บตาเราเอาไม่ไหวหรอกเอาแว่นตามาใส่ดู
อ่ะ
เราแค่สองสามครั้งนี้เต้นดูมันจะทำยังไง
ห้ามใส่เหล็กกล่องเหล็กกล่องนะ เพราะว่าเหล็กกล่องมันบางมันแค่มิลเดียวเอง
เป็นรูเลยเหรอ
เป็นรูเลยทะลุเลยแหละคนทำไม่เป็นเนาะ
ใช่ใช่
เออ
ไม่เรา
เอาแต้มตรงนี้เอาแต้มตรงนี้นี่นี่นี่แต้มตรงนี้
ทำแค่ตรงนี้ ไหน ข้างๆไหน
อ่ะนี่นี่แต้มตรงนี้ก่อน
แต่ตรงนี้
เออ
แต่ตรงนี้อย่างเดียวเนาะ
แต้มเลยเออเออ อ่า
มันไม่ติดนี่
อ่า
ไอ้เพราะเป็นอย่างนี้เราทำไม่เป็นนี่
เออ
เฉยเลย ไหน โอ้หมายมันเป็นอะไรไม่รู้
เนี่ยมันเป็นที่มันอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ทำไมเป็นยากมันยากเย็นจังเลย
อ่ะ อ่ะอ่ะ
มันติดไหม
ดีสิ
ปล่อยมือดิ เองใส่ถุงมือไม่ใช่มันป้องกันช็อตหรอ
อ่ะ ไม่ใช่กันความร้อนไฟมันกระเด็นอ่ะเออเขี่ยไป อ่ะ
โอ้
อ่า
ต้องเอาแรงๆเหรอ
เออเนี่ยอ่า
เอาปล่อยมือปล่อยมือ
เอาเทียบมา อืม นั่นแหละ
จะมองไปทางไกลได้เป็นเรา
ตรงเนี้ยเอาตรงเหล็กนั่นแหละเออนั่นแหละ เออ
ต้อง
เออ
มันง่ายง่ายนิดเดียวเองนี่
นั่นแหละนั่นแหละเออ อืม
แต่เรา มาทำไม่เป็น
อืม
ตามองไม่เห็นแล้วต้นไม้
<laughs> โอ้
เออใช้ได้เว้ยถอดแว่นตาออก
เออ
มันต้องเอาแว่นตาต่างแบบมืดเลยแหละ
โอ้มืดเยอะมันก็ไม่ดีมันก็มองไม่เห็น
มันก็ง่ายๆเนาะทำไปแล้ว แต่เรากลัวอย่างเดียวเรากลัวช็อต
อ่า อืมไม่ชอบแล้ว ถ้าเกิดเราทำเป็นเรามันจะชอบได้ไง
ถ้าตก ต้นไม้ตกมาจากบ้าน ชั้นสองชั้นสามชั้น
นะ
ไม่ขึ้นไปเชื่อมอยู่ข้างบนตกมา
โอ
ข้างล่างเล้ย
ยจะให้ตกได้ยังไง ไม่ตกหรอก
มันชดดิ
ไม่ชอบ ทำให้มันช็อตมันก็ช็อตเลยนะ
เรื่องนี้นี่หนึ่งนี่ปานนี่
5,000
พันบ่นี่
เออ
ไอ้ ฉันคือเสีย
โอ้ของโตเจ้าเนาะยูเซียไหนอะ
ถ้าเครื่องโมเน่ถ้าเสียแล้วเอาทิ้งเลยบ่ฮะ
ไม่ซ่อมได้ มันไม่เสียง่ายหรอกโอ้ไม่รู้กี่ปีเนี่ย
บ่ บ่
เออเหมือนรถมอเตอร์ไซค์เราแหละมันมือหนึ่งเนาะ
เพราะว่า เพราะว่าของมันมี2,000มี3,000ก็มีก็วะ
ไปซื้อในห้างเลยมันได้ของแท้
แท้อยู่บ่ห่างวะ
เออโว้ยของมือสองมันจะให้ครึ่งได้ห้างได้ไงอ่ะ
แล้วซื้อมาตอนแรกมันได้อะไรบ้าง ได้ตัวไหนบ้างได้ตัวไหนบ้าง
มันก็ มันได้มีโปรโมชั่นการสิ่งที่ของแถม
มันได้พวกนี้ได้ไหมนี่
ฮะ
สองอย่างนี้ได้ไหม
ได้หมดเลย
ชุดของมันเลยบอก
ชุดของมัน มีของแถมให้อยู่
เอาพร้อมที่จะเอามาใช้เลย
ใช่ ใครจะซื้อมาแต่ตัวตู้เฉยๆไม่ได้แล้ว
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ตัวแดงนี้มันเป็นสายชาร์จไอ้ตัวดำนี่เป็นสายดินเราจะรู้ได้ยังไงวะ
ฮะ ไม่ไง ดูตัวเนี้ย แล้วก็ดูตัวนี้
ฮะ
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้และตัวนี้นี่ใช่ไหม
โอ้สีแดงนี่อ่ะ
อ่า
โอ้แดงแดงก็เสียบตัวนี้อันนี้ก็เสียบตัวนี้
ใช่ ใช่
โอ้
นั่นแหละ
นั่นแหละเรายังงงอยู่ตรงนี้เลยนี่
อืม <laughs> ต้องงงไปทำไมเนี่ย
ไอ้ตัวนี้กับตัวชาร์จไฟสายไฟธรรมดาใช่ไหมนี่
เออ
เนี่ย ไอ้ตัวเสียบไฟ
ใช่ชาร์จไฟไงชาร์จไฟเข้าตู้ไง
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจเข้าใจอย่างนั้นเข้าใจ
อ่า
ไอ้ตัวนี้ถ้าเราไม่บีบ อะทิศ
นะ
ถ้าเราไม่บีบใส่เหล็กมันก็ไม่ติดพอดี
ไม่ติดมันเป็นสายกาวใช่ถ้าไม่มีสายกาวก็
บอก
เชื่อมไม่ได้
โอ้ มันต้องมีตัวนี้
ใช่
อะไรวะ แน่บืนเราจะแน่บวยบวยเวนตาฮะจะแน่แบบมืด
อ่า
ตาแบบมืดที่สุดเดี๋ยวออนกูฝึกเดี๋ยวออนอีมัดละ
ตัวเล็กเชื่อมได้นะตัวเหล็กกล่องนี่นะถ้าเกิดทำไม่เป็นทะลุเลยนะแค่มิลเดียวเองมันแค่สังกะสีน่ะ
เออทะลุไวอยู่เลย
ทะลุเร็วต้องทำให้เป็น
เละ
ถ้าเราไม่เป็นคือไม่ได้ต้องเหล็กเหล็กน้ำก็ทะลุได้ถ้าคนทำไม่เป็น
เละเนี่ยเละเนี่ยอันนี้มันไง
ฮะ
เอี้ยท่านมอตะไก
นี่ไม่ต้องเจียคือว่าเราเทปูนเนี่ยข้างล่างให้มันโล่งๆนี่ไง
เอาปูนมาเนี่ย ในปูนมาเนี่ย
อ่า
โอ้นึกว่าจะเอา
คือทำเหล็กเนี่ย คือเวลาเทปูนปุ๊บ ปูนมันจะประกอบตัวนี้มันก็จะแข็งแรง
อืม
ใช่ไหมประกอบกับเหล็กที่เราทำเนี่ย กับตัวนี้ตัวนี้แล้วทีนี้มันก็จะแข็งแรง เหมือนที่เราทำนั่นแหละอ่า
เออ ทำไมแล้วทำไมเราไม่พาดยาวไปเลยล่ะ
ใช่หรอก
เอาอย่างนี้เองหมดแค่นี้เองหมด
มันเหล็กมันมานั่นไงพาดได้แต่ว่ามันสูง
นึกว่าจะเอาตัวนี้นึกว่าจะเอาตัวนี้พาดยาวไปนู่นพาดยาวไปนู่น
มันไม่ค่อยแข็งแรง
อ๋อ
ใช่ อันนั้นได้ได้อยู่
แล้วปูนแล้วเวลานั้นมันจะติดบนนี่ปูนนี่
ติดเดี๋ยวจะทำให้ดู
มันไม่มีเหล็กถึงดำเลย
ไม่เดี๋ยวจะทำให้ดู
เออ นั่งไปนั่งมาตกลงพลุอย่างนี้จะได้
โอ้ อันนั้นไม่ใช่ว่าเหล็กมันจะ
เออนึกว่าทำไม
ตั้งแบบนี้ไม่หรอ
เธอไม่ขวางเอาแบบนี้เลยขวางเหล็กใหญ่ๆอย่างนี้ไปเลยไม่ดีเหรอ
ฮะ ขวางเหรอ อืม อืม
มันไม่ดีกว่าอย่างเงี้ย
ดีอยู่แต่ว่ามันไม่ดี
มันไม่สวยพอหรือว่ายังไง
มันไม่สวย มันไม่สวยแล้วเพราะว่าเราต้องการให้ปูนมันอยู่ให้เข้าลึกเข้าประมาณนี้ใช่ไหม
มันไม่ได้
ให้มันไม่ได้ประกอบทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้ให้มันอมเหล็กนะให้มันอมเหล็กและตัวนี้มาเพิ่มเติมขึ้นมาอีก
อืม
ขึ้นประมาณสัก เซน2 เซนก็ได้ สัก2 เซนอยู่ประมาณนี้ แต่ที่นี่ความสิ่งที่แข็งแรงมันก็โอเค
อันนี้ต้องเร่งด้วยบ่
นะไม่ต้องเร่งได้แล้ว
พวกนี้นะคือเราเสียเป้า
คือเราอันนี้คือเหล็กมันบางใช่ไหมเราก็ เอากี่
ไม่เราต้องถามก่อนว่าถ้าเราเกิดไปซื้อเรามาใช้
89ใช่ไหม 89 นี่คือ อันนี้
มันมีไอ้ตัวนี้มันมีอย่างนี้ทุกอันบ่มีตัวเลข
มีทุกอัน
มีทุกอันบ่มี
อันนี้คือความแรงใช่ไหมความแรงเนี่ยความแรงเนี่ย
เลขอะไร
ใช่เหล็กหนาเหล็กบางเราก็ต้องปรับเอา อย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ
อย่างเงี้ย
แล้วเราเร่งขนาดนี้บอกเครื่องตัวนี้
อันนี้มันเป็นละลาย อย่างเงี้ยใช่ละลาย
อะไร ตัว นี้ปิดแล้วเปิดนี่
ก็เหมือนกันอันนี้เราปรับไงเราปรับใช่ไหม
เราต้องปรับด้วย
ใช่ต้องปรับเนี่ย
อะไรวะ
ต้องปรับให้เหล็กมันละลายไง
เลขตัวไหนละลาย
เหล็กเวลาเราเชื่อมอ่ะ
บ่
จะไม่ให้มันเป็นขี้ไง
โอ้เราไม่รู้ตรงนี้อีกแล้วงั้นปัญหาอยู่ตรงนี้แหละ
อ่า รู้ เราต้องเชื่อมแล้วเราก็ต้อง ทดลองดูก่อน
แล้วตัวนี้ก็ต้องปรับอยู่ในขนาดนี้บ่เลขมัน
ใช่
แต่เครื่องอื่นมันมีเลขด้วยบ่
มีทุกเครื่อง
บ่
ไม่มีไม่มีทุกเครื่องได้ไงเราจะใช้งานได้ไง
บ่ เอ้ยนี่อันนี้จะปิดเปิดเปิดปิดเปิดเหรอ
ใช่ อันนี้ปิดเปิดนี่คือว่ากันช็อต
ฮะ
กันช็อต
อะไรกันชด
กันช็อตนี่ไงเวลาใส่ใช่ไหมเวลามือเราเปียกหรืออะไรเนี่ย
แล้วเวลาเราปิดอย่างนี้มันไฟมันเข้าเหมือนเดิมบ่
เหมือนเดิมแต่อันนี้คือความปลอดภัยของเรา เวลามือเราเปียกหรืออะไรเนี่ยมันจะไม่ช็อตเรา
โอ้ตอนนี้เราเปิดไว้คือเราปิดกับปึ๊บปั๊บป้องกันช็อตเลย
เออ
แม่นบ่เวลานั้นก็ตัดเองมันบ่
ใช่ ใช่ คือว่ามัน
ไม่ใช่บ่
ไม่ช็อตเลยไงคือเราปิดตัวนี้ใช่ไหมปิดตัวนี้
ปิดปั๊บเราใช้งานไหมถ้าปิดอย่างนี้ใช้งานได้ไหมใช้งานได้ไหม
กันช็อต ใช้ได้ใช้ได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมบ่
เหมือนเดิม
โอ้แล้วมันจะช็อตได้ยังไงอย่างนั้น
อ่า นั่นแหละ มันมีหลายอย่างหลายระบบ
แต่ระบบโอ้อะไรระบบกฎหมายมันต้องเรียนรู้ก่อนเราต้องเรียนรู้ก่อน
ใช่ ต้องไปเรียนรู้ก่อน
ไอ้ตัวนี้ดิ
นะ
ตัวนี้ปิดเปิดไฟ
ตัวนั้นปิดเปิดไฟ อ่า ใช่
หนักไหมนี่
ไม่หนักจะหนักได้ยังไง
เดี๋ยว เบาลอยๆมันไหม
มันเป็นไอ้เนี่ยมันเป็นไอ้ตู้กระเป๋าก็เรียกว่าตู้กระเป๋า
อะไรที่ว่าอะไรนะตรา อันนี้ก็ยี่ห้อควายอะไรนั่นนะควายทองควายอะไรนั่นนะ
มีทุกยี่ห้อ ถ้าไปเอาโดโฮมเด้อ ห้างโดโฮมอ่ะ สินค้ามันมีเยอะและคุณภาพสูงด้วย
นี่มันแพงไปมั้ง5,000
โอ้ย5,000มันก็ไม่แพง
คนเขาซื้อก็ว่า3,000
อันนั้นไปซื้อตามร้านแผงมันได้แต่ของไม่ดี
3,000 2,000ก็มีเขาว่างั้น
นั่นแหละ มันไม่เป็นเหมือนโทรศัพท์เราอ่ะเห็นไหมเขาวางขาย
รอ
ตามแผงน่ะ แล้วทีนี้สินค้าของเราที่เอามาใช้น่ะมันจะใช้ไม่ทนเดี๋ยวก็มีปัญหาแบบนี้แบบนู้นนั่นแหละมันเหมือนกัน อันนี้มันอยู่ในศูนย์ขึ้นในห้างเขาไม่ได้เอามือสองมาขาย จริง
โมเดิร์นเลย
ๆแต่เขาโมเดิร์น
ทำเป็นโมเดิร์นไปเลย ไม่ได้โลก อะไรมากมาย กูจะมานั่งขายลอตเตอรี่ มานอนหลับไม่ดีเลย เจ้าละ อืม โอ้ยอยากเอฟเบอร์มาก้อยจะด้วย มีมวยจะด้วยมาเลยเฮียด้วย มาบัตรมันยืดไปกันไป มันจะ ก็ตาแข่งนะว่าอันตอนหัวคือบอกกันสักในบุเต้ จะเอาเรื่องที่ต้องห้ามเหมือนกันเลย เดี๋ยว ไม่ถูก เราไปให้ใครเราไปให้จีนไปฝรั่งเศส เราไปที่งานที่เอาไปเรียนเล็กไปอา เล็กน้อย เราให้ที่ เวียดนาม เราไปให้ที่จีนโอ้ยตลาด ตลาดก็ได้ โลกมันจะมี เรียนมาถึง เราเรียนไทย เรา เรียน ไทย เนี่ย ปีนอกคนปีไทยก็ ไทยคนปีนอกเป็น ปีนอกก็จะสร้างไทย มันใช่ใช่ เนี่ยให้เช็คอีกไปรักษาไป ไปประเทศ อินเดียไป เนี่ย
โอ้อันนี้มันเหล็กมันไม่ใช่ไม้ เหล็กมันก็ โอเคอยู่แล้ว
เห็นว่าน่ะ
โอ้ อืม เออ เดี๋ยว จบวิดีโอก่อน วิดีโอแค่นี้ก่อน โอ้ย ถ่ายนานความจำมันน้อย